ดู
ส่วนนี้ก็เป็นไก่บ้านนะครับไก่บ้านก็มี อยู่นะครับหลาย แม่พันธุ์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคอกควายนะครับ ข้างๆคอกควายก็ จะเป็นที่เก็บฟางนะ ก็เป็นส่วนที่ จัดสัดส่วนได้อย่างเหมาะสมนะครับ ส่วนฟางทาง ชิดกับ คอกควายนะครับก็จะเป็นสระน้ำนะสระน้ำนี่ก็ ใหญ่มากนะครับน่าจะ2 ไร่กว่าเนาะ น่าจะประมาณ2 ไร่นะครับรอบๆขอบสระก็จะเป็นในเรื่องของการปลูก ต้นกล้วยนะครับปลูกต้นกล้วยนะครับบางส่วนก็จะเป็นต้นมะม่วง มะม่วงเป็นพันธุ์อะไรเนาะท่านผู้ใหญ่ครับมะม่วงพันธุ์อะไรครับ
ด้วย
ครับเอ้ยมะม่วงครับ
โอ้มะม่วงไอ อะไรเขาว่าอะไรนะเหลืองขมิ้นบ่
อ๋อ
เพลแล้วนกเพลไทยอยู่บันมาเดิมต้อง
มะม่วงเหลืองขมิ้นครับมะม่วงเหลืองขมิ้นนะครับ
เพลลัง เออเหลืองขมิ้นอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะคุณผู้ใหญ่ครับ
เพราะ
แนะนำตัวเองหน่อยครับแนะนำตัวเอง
โอ้ผมไอ แต่อดีตก็เป็นผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
เออก็ได้มาทำการเกษตรนี้นิดหน่อยๆพอได้ใช้
ครับผม
ก็ทุกวันนี้ก็เลี้ยงควายเป็นหลักอ่ะ
โอเคครับ
เออก็พอ
ทำนาเป็นหลักเลยควายเลี้ยงอาชีพเสริม
ทำนาด้วยเลี้ยงควายด้วยปลูกผักปลูกพืชต้นไม้หรือ
ครับผม
มะม่วงอ่ะพอได้กินอ่ะ
ครับ พอได้กินเหลือก็แบ่งปันเนาะ
เออ เออ เออแบ่งปันให้ชาวบ้านเขากินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แบ่งปันนะครับส่วนมากท่านเป็นคนมี จิตเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับจิตใจท่านเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะเช่นสระน้ำอย่างเงี้ยนะครับก็บางปีก็จะให้
อืม
ลูกหลานเนาะมาหว่านกินเลยนะครับแต่ถ้าเหลือก็จะมีการขายบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็คือเป็น
อืม อืม อืม
เกษตรผสมผสานนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นต้น มะม่วงเนาะมะม่วง
มะม่วงอะไรนะเขาว่าเหลืองขมิ้นหรือแก้วขมิ้นนี่แหละ
พันธุ์อะไรเนาะมะม่วงแก้วขมิ้นหรือเหลืองขมิ้น
นู่นเลย ดอกเพล นู่นอยู่วัดก็นู่น
สวยครับสวยดูครับ กำลังจะสุกหรือมันเป็นลูกสีอย่างนี้ครับ
เออสีไอ้เหลืองเหลือง
อ๋อสีเหลืองๆครับ
เป็น อันนี้ก็เก็บไปเยอะแล้วนะ นู่นเอาไปเอาต้นนั้นดีกว่ามันสวยดีเลย
ก็มีหลายต้นนะครับมะม่วง ก็มีต้นมะพร้าว มะพร้าวนี่เป็นมะพร้าวอะไรครับ <laughs> คุณตา
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมนะครับ
เออ ก็ปลูก
ก็มีต้นขนุนด้วยนะครับขนุน
เพิ่งปลูกได้2 ปี
อันนี้เพิ่งปลูกได้2 ปีแล้วนะครับ
เอออันนี้ มะม่วงก็ได้2 ปีเองทำไมมีลูกเยอะเลยนี่
มะม่วงนะครับ
มะม่วงสวยจนนี่
ดูนะครับนี่ท่านผู้ชมครับมะม่วงนี่เป็นมะม่วง
เหลืองขมิ้นบ่หรือแก้วขมิ้นไม่ทราบ
เหลืองขมิ้น แก้วขมิ้นหรือเหลืองขมิ้นนี่แหละ
เออ เออ ต้นไม่ใหญ่หรอกแต่ว่ามันให้ลูกดีเนาะ
นะครับ ครับผม
อืม
นี่คือสิ่งที่ท่านปลูกไว้นะครับ ก็จะมี ต้นกล้วยนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ สระน้ำก็จะมีการปล่อยปลานิลปลาตะเพียนนะครับปลาธรรมชาติปลาช่อนปลาดุกก็เยอะ
กินไม่หมดอ่ะ
กินไม่หมด
ถ้าพูดจริงๆพอได้กินอ่ะเนาะพอได้กินเลี้ยงปลา
ครับผมพอได้กิน เลี้ยงปลา
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ดูบ้างเลี้ยงไว้กินบ้าง
ครับ
<laughs> แต่ก็มีความสุขเนาะ
ครับทีนี้วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์เนาะเรื่องขอ
ที่ เออ
งควายเนาะพอดีเห็นควายของแก
ควายก็ประมาณ มีอยู่10 ตัวมั้งควายน่ะ
10 ตัวนะครับ
ก็พอได้ปุ๋ยบ้างอะไรบ้างใส่ที่นาก็นุ่นกองปุ๋ยเยอะแยะ
ผมเนี่ยท่านเพิ่งเอา
ลงไป
ขี้ควายนะครับจากคอกนะครับไปใส่ที่นานะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่ได้จากการเลี้ยงควายนะครับเพราะว่า
ครับ
เป็นการช่วยลดประหยัดเนาะเรื่องค่าปุ๋ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าค่าปุ๋ยเดี๋ยวนี้มันสุดยอดแล้วก็คือราคามันแพงกว่าปีก่อนๆมาก
ครับครับ มันแพงเนาะมันแพงมาก ครับได้ตัวนี้เลยช่วยแบ่งเบาเนาะลดต้นทุนบ้างอย่างนี้นะ
นะ ครับ ครับ
อืม
ทีนี้ควายคุณ
ลดต้นทุน ควายเพิ่งจะมาแล้วอยู่ที่นู่นอยู่นู่น
เพิ่งจะมาครับผม
มา
ท่านผู้ใหญ่เริ่มเลี้ยง กี่ตัวครับ
โอ้ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆเนาะหลายปีแล้วแต่เลี้ยงมาหลายปีแล้วก็พอได้ขายบ้างอะไรบ้าง
อ๋อหลายปีแล้ว เริ่มกี่ตัวครับเริ่มเลี้ยง
เออ แต่ก่อนเลี้ยงประมาณ3-4 ตัวเนาะพอมาขยายมาได้10
อ๋อ
ตัวแล้วก็ขายไปบ้างแล้ว
อ๋อขายไปบ้างแล้วรายได้โดยเฉลี่ยขาย
อืม แล้วก็
ปีหนึ่งกี่ตัวครับ
ถ้าปีหนึ่งสองสามตัวก็ได้ประมาณ ไม่ต่ำกว่าเกือบแสนอ่ะเนาะ
อ๋อเกือบแสนเนาะช่วงควายมันแพง 30,000 40,000ก็เคยขายได้เนาะ
ครับตัวละ 30,000 ครับ ขายได้ขายได้ขายได้ขายทุกปีอ่ะ
ผมเคยได้ยินข่าวว่าท่านเคย
ได้ขายทุกปี
ขายตัวหนึ่ง 40,000 กว่าบาทนะครับในช่วงครับ
40,000แม่ลูกนี่ก็ 40-50,000อ่ะ
ถ้าแม่ลูกก็
40-50,000
4-5 หมื่น
ครับ
ก็เป็นรายได้อย่างดีเลยนะครับ เรื่องของการเลี้ยงควายนะ
ครับครับครับ
แต่ว่าในตอนนี้ควายยังไม่เข้ามา ถ้าเข้ามาเดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
เอ้ยยัง นู่นยังอยู่ทุ่งนานู่น
ครับผมแล้ววิธีการผสมพันธุ์ล่ะครับ ผสมพันธุ์ควาย
วันนี้อันนี้ผมฝากไปฝากท้องกับไอ้นภัสฟาร์มนะเนาะนภัสฟาร์มบ้านตะพนวนเนี่ย
อ๋อ
เขาจะมาเอาควายไปเองเนาะบรรทุกไปเองแล้วเขาจะเอามาส่ง
อ๋อ อ๋อ
ตัวละพัน
อ๋อความหมายก็คือว่าถ้าแม่พันธุ์ตัวไหนมันมีการอาการ
ไป มันมีอาการเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรเงี้ย
อยากให้ตัวผู้มาขึ้น มีอาการเป็นสัตว์เนาะ
ผมก็ให้เขาไปบรรทุกไปตัวละ1,000 บาทนี่เพิ่งเริ่มทำแต่ก่อนก็
อ๋อแถวนี้ก็จะมีครับ
ผสมเทียมแต่มันไม่ค่อยประสบผลสำเร็จอะเนาะ
อ๋อการผสมเทียมไม่ประสบผลสำเร็จ
ก็เลยเอาไปผสมจริงดูบ้างอย่างเงี้ยนะ
อ๋อครับ
นี่เพิ่งจะลองมาปีนี้นะได้สองสามแม่แล้วนี่
โอ้สวยไหมครับลูก
ก็ยังนี่ปีนี้แต่ก็พอดูได้อยู่ควายพอดูได้อยู่
อ๋อ โอเค ครับ
อืม
ก็วิธีการที่ท่านเล่าให้ฟังก็คือหมายความว่าเวลาตัวเมียตัวไหนมัน มีสัตว์อยากที่จะให้ตัวผู้มาขึ้นทับ
อืม เออก็
ก็จะมีทีมงานนะครับมาบริการก็คือเอาตัวแม่ขนไปเลยเนาะ
เอา ขนไปเลยไปที่นภัสฟาร์มนภัสฟาร์มบ้านตะพนวนอ่ะ
ขนขึ้นรถ แล้วก็ไปที่ฟาร์มนะครับที่เขารับบริการในการผสมพันธุ์นะ
เออ อืม
ชื่อว่าณพัฒฟาร์มอยู่บ้านตาพนวนนะครับตำบลกาเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ครับครับครับเขา เวลาผสมเสร็จเขาก็เอามาส่งเนาะเอามาส่งให้
อ๋อพอผสมเสร็จติดก็เอามาส่งเนาะ
ครับครับครับ
ค่าบริการก็แค่กี่บาท
มัน ง่ายเนาะมันง่ายดี
กี่บาทครับค่าบริการต่อครั้งต่อตัว
1,100
อ๋อ1,000 บาทก็ไม่แพงครับ 1,000 บาท
ถูกไม่แพงเขาเอาไปส่งด้วยอะไรด้วยเนาะ
อ๋อแต่เคยเห็น ลูกที่เกิดจากพ่อพันธุ์ที่เราไปทับไหมครับเคยเห็นไหม
นะ
ลูกของชาวบ้านคนอื่น
โอ้ ไหนแบบไหน
ไอ้ที่พ่อพันธุ์ที่ทับให้เราเคยเห็นลูกไหมผลงานของเขาอะ
โอ้ใหญ่ลูกตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ลูกตัวใหญ่
ราคาเป็นล้านอ่ะแม่พ่อพันธุ์
โอ้ราคาเป็นล้านอะโอ
เป็นล้านเลย้ล่ะ
โอ้เดี๋ยววันหลังต้องไปดูแล้วนะครับก็
โอ้ต้องไปดูที่นู่นตัวใหญ่นู่น
ครับ
สูง160นู่น
โอ้
ตัวใหญ่เลยหันมา
ณพัฒฟาร์มนะ
ณพัฒฟาร์มบ้านตะพนวนอ่ะ
อ๋อนภัสฟาร์มบ้านตะพนวนนะครับ
เป็นฟาร์มควายเขาสวยงามอ่ะควายสวยงามเขา
อ๋อ อ๋อตำบลกาโกะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับก็
กาโกะนี่แหละกาโกะครับครับ
อ๋อแสดงว่าอยู่ใกล้เนาะพ่อพันธุ์ที่เราจะใช้นะ
นี่ตรงนี้เองไม่กี่กิโล2-3 โลนี่มันยังมากเนาะประมาณนั้นไม่ถึงแล้วมั้ง
ครับ อ๋อ
ถึงไม่ 2-3 โล
คือเคยใช้วิธีการผสมเทียมแต่ก็ มันไม่ค่อยติดเนาะ
ไม่ค่อยติดหรอกก็เลยหันไปผสมจริงดูบ้างอย่างนี้
อ่า ไม่ค่อยติด หันไปผสมจริงนะครับ
แต่น่าจะผสมจริงมันดีกว่าเนาะน่าจะดีกว่าแต่พ่อพันธุ์เขาก็สวยด้วยใหญ่ด้วยอย่างนี้
ผสมจริง ครับผม ครับผม
ก็เลยลองดูไปทางนี้
มีความสุขไหมครับการเลี้ยงควาย
โอ้ถ้าพูดไปแล้วถ้าขาดตัวนี้ไปเราก็ไม่รู้จะทำอะไรอะเนาะ
เออ
เราก็อาศัยการเกษตรผสมผสานกันไปแล้วก็เลี้ยงสัตว์บ้างอะไรบ้าง
ครับ
เนาะ
ครับ
ถ้าพูดเรื่องทำนาแล้วก็มันก็เยอะค่าใช้จ่ายสูง
ครับ
เนาะข้าวก็ราคาถูกด้วยก็ <laughs> ถ้าไม่ได้ตัวนี้ไปช่วยบ้างก็คงจะยากเนาะ
ครับ
อาศัยเป็นรายได้เสริม
ครับ
ครับครับ
โอเคครับก็